ฮ่าฮ่า อยากดวงดีดีนะครับมาช่องนี้เลยครับ Facebook Fanpage และ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย แต่ถ้าชอบเสียงดนตรีนะครับเพลงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ปี สองพัน ขึ้นไปนะครับมาช่องนี้เลยครับกับวง The Astrology นะครับทั้ง Facebook Fanpage ทั้ง YouTube The Astrology แต่แต่ถ้ารักซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยให้ Subscribe กดกระดิ่งไว้ทั้งสองช่องเลยครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับคุณนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้มีดาวโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะถึงสี่ดวงด้วยกัน ดาวโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะถึงสี่ดวงด้วยกันแล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยนั่นก็คือดาวอาทิตย์ นะครับดาวอาทิตย์ก่อนที่มันจะย้ายตรงนี้มันส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเรื่องเงินเงินทองทอง นะส่งผลดีกับชาวกรกฎในเรื่องเงินเงินทองทอง สัปดาห์หน้าถ้าไม่นับวันอังคารที่สิบเอ็ดนะครับดูเหมือนกับจะเป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีลู่ทาง หรือมีโอกาสต่างๆที่ดีเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ วันจันทร์ที่สิบเป็นวันที่ดีมากพอมาถึงวันอังคารนะครับเป็นหนึ่งวันที่ผมบอกว่าเป็นวันที่แบดลัคคือโชคไม่ค่อยดี วันอังคารถ้าลางานได้ลาถ้าจะไปเจรจาอะไรสำคัญแล้วสามารถเลื่อนได้แนะให้เลื่อนก่อนในวันอังคารนะครับ พุธพฤหัสศุกร์นะครับเป็นสามวันที่ดีมากของชาวลัคนาราศีกรกฎ จะหยิบจับอะไรก็จะแฮปปี้มีความสบายใจนะครับดูเหมือนกับอะไรมันก็ราบรื่นอะไรที่มันเคยติดติดขัดขัดมันก็โฟลว์ขึ้นนะครับในช่วงวันพุธพฤหัสและศุกร์ เสาร์และอาทิตย์วันอาทิตย์อาจจะมีการเดินทางช่วงสั้นๆนะครับหรืออาจจะได้ไปรีแลกซ์อะไรบางอย่างก็ทำให้คุณสบายใจขึ้นนั่นแหละชาวลัคนากรกฎทุกท่าน อธิบายความมาถึงตรงนี้คุณฟังผมไว้นะครับว่าชาวกรกฎสัปดาห์หน้าก็ย้ำย้ำอีกครั้งว่าจะมีแค่วันอังคารเท่านั้นที่ไม่ดี นอกนั้นแล้วเป็นวันแห่งความสำเร็จเป็นวันแห่งความ เอ่อสบายใจนะครับเงินทองก็คล่องตัว ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับก็ดาวความรักเนี่ย จริงๆเนี่ยมันดาวเสาร์นี่มันเล็งรักก็จริงอยู่ แต่ดาวศุกร์ในสัปดาห์หน้านี้มันไปอยู่ในภพลาภะนะ นะครับพยากรณ์ให้คุณสั้นๆง่ายๆเลยว่าคนโสดจะมีคนที่ฐานะดีหรือมีการศึกษาดีมาชอบพอคุณหรือมีโปรไฟล์ดีมาชอบพอคุณหรือว่า คุณอาจจะไปรู้สึกดีกับเขาแล้วเขาก็มีไมตรีตอบที่ดีกลับมาก็ได้ในสัปดาห์หน้า ผมบอกไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าตามดาวนั้นมันเพียงแต่บอกว่าน่าจะมีอะไรดีๆในเรื่องของความรักยังไม่ได้บอกว่าจะพัฒนาไปถึงไหนนะครับแต่บอกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกเอ่อแฮปปี้ในหัวจิตหัวใจมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วก่อนหน้านี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับคุยกันไม่รู้ภาษาคนน่ะ คุยกันคนนี้ไปซ้ายคนนั้นไปขวาคนนี้จะไปขวาอีกคนจะไปซ้ายแม่งคุยกันวกวนวกวนกันอยู่อย่างเงี้ย แต่ผมสรุปให้ฟังแบบนี้ว่านะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งการเคลียร์ใจเคลียร์ความรู้สึกอะไรที่มันอยู่ในใจและมันทำให้คุณไม่สบายใจทุกข์ใจน่าจะมีการปลดระวางให้คุณสบายใจขึ้นนะครับก็เป็นสัปดาห์ที่ใครที่งอนๆกันอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านก็น่าจะมีการง้องอนหรือการพูดคุยกันในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีสวัสดีนะครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล